มือนี้ก็กะมันตจารมือนี้มีสาวเด์ดนเซอร์นอยมามาทำโมนาวงอันคอยขอขึ้นเต้นอยู่เทิงเวทีไดยเพราะว่าน้เออเพิ่งจะขึ้นมาจากมาเต้นนำได้มีคลิป<า>มาเบิ่งเนาะเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งเดินเบงิ่งกันเลยนอ้นอพี่น,อน้องนางวันนี้พี่น้องมันี้ก็ได้รับกางถ่ายแล้วหน้าง,งานในบ้าน บ้านดงหัวบ้านบ่บ้านดงหัวบ้านเนาะเมืองจำปาสักแล้วเนาะเมืองสุขุมมาบ่งน,น,น,นอนทีมงานก็ชิประมาณน,นี้นะเมืเออ่อนี้กะขึ้นฝนแล้วก็มีฝนลินลงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนาะบรรยากาศสีบโบนาไว้าวางใจเ,ม,เมื่อนี้สีมาเต้นว่ามื่อนี้ฮะบ่ เจ้าซื้อยังทาง,งนอ้อยโอจะคลอขึ้นเต้นน้ำพึ้นบ่อโอ้เจ้าเต้นเป็นอยู่บ่อโอ้ เด so ียร้องมกน้ la, ียรให้ต่อแน่นาปีนสฏเสกันสบาเลืสองคนมาขนมีสองคนคนตาลายอุ้ยบลนยบล่้าดูห้เลนะด้ด้วยเอาไปทำหด้วยต่ย่าาเิดเงใหทีสันเมละัะไเื่อบา มาสิเดียวกูจะจนะมาฟลานยซึ่งสุขาวมันลานนะครน้างเนาะเดีว่าเดามาพกสักแต่เขาฟังล้เดียดีว่าต้องนต่มาทันี่อ้อย้่อ่ะเนีแล้วก็ยังไม่รท้า มาสิมาเบิกเด้อแด่เดี๋ยวคนสิมาเดินยามอยู่ดอนไสนี่มาตายแล้วเสียงกูจะไปกราบขออนุโมทนาบัญญังพระท่าน

เออนี่เาุขาก็ูวัดทัดยังได้ดีสัสกีกินสมกินหวานดียาหวานยาเขากันอยู่ดีเมื่อเศร้านด็กกูกระืซอส่อยจูบไหม่กินเงินเดือนสุดโตเดือนนี้นะมัดติดลบยูขกาใจบ่สดายกูบอบเบื่ ต้อสิปเปสักนเออมัมองาเปสัตว์กน,นเดือนหานาามันมองหาน่าใจว่าสุมตัวนี่กินเบิดพุนงา์บ้านหาพุนเด้นาดีที่มันโดนละลาหาพุนม่เสียโคาเข้าไปกินต่อไหนไอน่ะอุกบูตานตาบังแล้วมัเด็ดรงมันเป็นทางที่ดีเลย ิดไหนคือว่าติดโดกเอาก็กินซูมือนี่ดิกินอยู่ใสสันแล้วบ่กินอยู่นี่อ้ายก็บอกแล้ว่าคยเห็ดคยประหยัดแน่เห็านนั่นอัน